วันนี้เราจะพาไปชมถ้ำเชียงดาวกัน ภายในถ้ำนะคะก็จะเห็นตามรูปนี้เลย ทางเข้าก็จะมีอุโมงค์ลอดอยู่ประมาณสามจุดนะคะ ทางขึ้นถ้ำหน้าถ้ำจะเป็นสระมรกตสวยมาก อันนี้ที่เราเดินกันเข้าไปในถ้ำนะคะ อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะทำมาให้ดูเป็นข้อมูลการท่องเที่ยวเล็กน้อยนะคะ จะมีไกด์นำทาง มีค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ ใครที่อยากจะมาเที่ยวนะคะ ก็ลอง เอาไว้สำหรับเป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะคะ อำเภอเชียงดาวจะมีที่เที่ยวอยู่หลายจุดมากๆเลย สิ่งที่พลาดไม่ได้หนึ่งในนั้นก็คือถ้ำเชียงดาวเนี่ยแหละค่ะ ข้างในสวยมาก ถ้าหากว่าเป็นคนตัวใหญ่ สักนิดนึงนะคะ ก็อาจจะลอดเข้าไปได้ยากในบางจุดนะคะ ก็ต้องลองประเมินตัวเองกันดูนะคะว่า จะ ยอมอจ่ายค่านำทางเพื่อเข้าไปเยี่ยมชมด้านในถ้ำไหม เพราะว่าต้องบอกว่าถ้าเข้าไปแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน บางจุดจะมีเหวด้วยนะคะ ก็ต้องมีคนนำทางเข้าไป เพราะว่าถ้าเดินไปเองก็อาจจะเจออันตรายได้เนาะ แล้วก็อาจจะหลงได้ด้วย อากาศก็ไม่ได้อึดอัดมากนะคะ ช่วงที่เราไป มีอยู่บางจุดที่มีค้างคาวอาศัยอยู่นะคะ ซึ่งก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ก็จะไม่ค่อยมีกลิ่นอับมากสักนักสักเท่าไหร่นะคะ สนุกสนานกันไป ในการ ลอดอุโมงค์นะคะ แต่ละจุด โอเคนะคะ ก็ถ้าใคร นะคะ อยากไป ถ้ำเชียงดาวนะคะ อย่าลืมเก็บข้อมูลกันไว้นะคะ จะได้ไปไม่เสียเที่ยวเนาะ จบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้จ้า บ๊ายบาย